ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่3มิถุนาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อวา บ่เป็นหย่งที่จะคำควรและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงคำควรบทที่สข้อที่สิบเกถึงข้อที่สหพระธรรมเพลงคำควรบทที่สข้อที่สิบเก้ถึงข้อที่สหก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ เมื่อคิดถึงความเจ็บปวดทั้งขาดที่พักอาศัยจิตใจคอยก็เต็มด้วยยาพิษอันคมคืนค่อยคิดถึงเรื่องนี้อย่างโบสินสุดเป็นและจิตวิญญาณของคอยก็มองเศร้าแต่ว่าคอยนั้นยังมีความหวังเมื่อคอยคิดถึงว่ายังมีอยู่สิ่งหนึ่งความหักของพระเจ้ายาเวอันโบสินสุดเป็น และพระเมตตาก็ยังดำรลงอยู่ซึ่งทุกๆเศร้าก็สดซื่นเบิกบานและแนนอนเหมือนดังตะเว้นขึ้นพระเจ้ายาเวเป็นทุกๆสิ่งที่คอยมีสนั้นคอยจึงอยากฝากความหวังไว้ในพระเจ้าพระเจ้ายาเวดีต่อทุกๆคนคือต่อผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์นั่นสนั้นจึงเป็นสิ่งดีเลิศที่คอยทาย่างอดทน คือของคอยพระเจ้ายาเวมาส่วยพวกเขาให้พ้นท่านผู้ฟังที่ขลบค่อยนั่งลงคุเขา่าปล่อยให้น้ำตาไหลลงพื้นพระเจ้าเป็นอย่างพระองค์บูทรงเบิงแย้งขาพระองค์ คอยห้องให้ตอนนั้นเป็นส่วงที่โควิด -19 กําลังระบาดนักในปี2 0 0พั่าวคอยถึกยุดเวียกมาเกือบเดือนและการขึ้นทะเบียนเป็นผู้วางงานก็มีบัญหาค่อยยังบ่ได้หับเงินสดเซยและเงินส่วยเหลือที่รัฐบาลสหรัฐสัญญาวาจะให้ก็ยังมาบทถึงใจเล็กๆลอก่อยก็ไหว้วางใจว่าพระเจ้าจะจัดการทุกอย่าง คอยเสื้อว่าระโหลคงทรงหักคอยอย่างแท้จริงและจะทรงเบิงแยงคอยแต่ในตอนนั้นคอยคงซึกเหมือนถึกพระทิมท่านผู้ฟังที่ขลบบทเพลงคำควรย่ำเตือนว่าบกเป็นอย่างที่เขาจะคำควรพระธรรมเล่มนี้น่าจะเขียนขึ้นในระว่างหรือบโบดลหลังจากที่ซาบาบ,บิโลนทาลายเยรูซาเล็มในปี587ก่อนโคโส เนื่อในว่าถึงความถุกยากการกดขี่ความอึดยากของประชาชนแต่ในส่วนกลางของปุ่มนี่ผู้เขียนระเึกได้ว่าท่านมีความหวังได้เพราะความักของพระเจ้ายาวเวอันบสินสุดเป็นและพระเมตตาก็ยังดำลงอยู่ซึ่งทุกๆเศร้าก็สดซื่นเบิกบานและแนนอนเหมือนดังตะเวนขึ้นเทิงแมนมีเหตุการณ์สัวให้ แต่ผู้เขียนระนึกได้ว่าพระเจ้ายังโค้งสัต์สื่อท่านผู้ฟังที่ขลบบางเทือเ่อเบิ่งคือว่าเป็นไปโบได้ที่จะเสื่อว่าพระเจ้ายาเวดีต่อทุกๆคนคือผู้ที่ไหว้วางใจในพระองค์น,นั่นโดยเฉพาะเวลาที่เฮาเบิ่งโบเห็นจุดจบของความทุกข์ทรมานนั่นแต่เฮาสามารถห้องชูนและวางใจว่าพระองค์ทรงหับฟังและพระองค์ทรงสัต์สื่อ ที่จะสวยเฮาผ่านพานไปได้อย่างแน,น่นนท่านผู้ฟังที่ขารบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิ่งน้ำกันว่าเมื่อน,นี้มีสิ่งใดที่เห็นให้เจ้ายากที่จะวางใจในพระเจ้ามีสิ่งใดที่ส่วยให้เจ้าหูซึกสบายใจ ในการห้องหาพระเจ้าแล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพะลงต้องการพระองค์โปรดสวยข้าพะลงให้วางใจว่าพระองค์จะอยู่สวยข้าพะลงในยามยากลําบาก อธิษฐานโดยความเสือในน้ำสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน